สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่ณท่าทรายโชคมีทรัพย์ จำหน่ายทรายหยาบ ทรายละเอียด ทรายถมดิน ลูกรังนะครับ โทร 082-137-3809 หรือน้องแม็กนะครับ หรือน้องฝนนะครับ ก็ผมมาส่งมอบรถตักรุ่น LW200K ให้ช่างมาส่งมอบเมื่อวานครับ วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 นะครับ ก็ติดภารกิจส่งมอบรถคันใหญ่ที่ทุ่งสงก็เลยต้องขออนุญาตมาต่อวันนี้นะครับ วันนี้วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 นะครับ ทีมงานท่านใดสนใจหินดินทรายนะครับ ที่นี่อยู่ติดกับแยกโคกเมา สังเกตได้นู่นเลยฮะอิรุสุ น่าจะอิรุสุรัตภูมิหรืออิรุสุเส้นราเมศครับ ที่อยู่ติดกับถนนเส้นราเมศพาดผ่านกับเส้นไปสนามบินนะครับ ก็ทีมงานท่านใดสั่งหินดินทรายก็อย่าลืมติดต่อน้องแม็กมานะครับ ท่านใดสนใจรถตัก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อย่าลืมโทรหาผมนะครับ ที่เบอร์ 086-4914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ นี่เลยฮะ รถตักรุ่น LW 200K เป็นรถตักที่ออกแบบไว้สำหรับตักดินหินทราย บุ้งกีเฉพาะส่วนทึบนะครับ 1.1 คิว ยกได้สูงจากพื้น 3.65 เมตร ก็ถามว่าตักใส่อะไรได้บ้างก็ตักใส่รถ 10 ล้อ หรือว่า 4 เส้น 5 เส้นได้สบายเลยครับนี่นะฮะ ก็ที่นี่ก็ทำกองสต็อกเองด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทรายหยาบทรายละเอียดนะครับ หินดินทรายหินคลุกต่างๆนะครับ ก็นี่แหละฮะอย่าลืมติดต่อมาที่ท่าทรายโชคมีทรัพย์นี่แหละฮะเวลาเปิดทำการนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทร 082-137-3809 นะครับท่าทรายโชคมีทรัพย์อยู่ที่ตั้งอยู่ที่สามแยกโคกเมานะครับนี่แหละฮะพอดีผมเป็นคนพัทลุงนะครับ ไม่ใช่คนหาดใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้จักก็อะไรก็อยู่เส้นพาดผ่านกับเส้นลพบุรีราเมศนะครับ อยู่กับนู่นแหละฝั่งตรงเยื้องๆกับอิรุสุนะครับ แล้วก็นี่ฮะที่นี่ขายอินดินสไตล์นะครับ อยู่ติดกับเต็นท์รถใหญ่อยู่สามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ทำเลดีมากนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจหินดินทรายก็อย่าลืมโทรมาหาน้องแบ็คนะครับ ที่เบอร์ 082-137-3809 นะครับ ส่วนท่านใดมองหารถตักคุณภาพดีอยู่ และก็เป็นรถยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยและ มีอะไรมีช่างผู้ชำนาญการและมีเซลล์บริการ ทั่วถึงทั่วประเทศไทยก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0864914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่จำเป็นต้องเป็นภาคใต้นะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคตะวันออกได้หมดครับ เพราะปัจจุบันนี้เราสามารถคุยกันผ่าน โซเชียลได้สบายเลยนะครับขาย ส่งมอบก็ผมก็สามารถ ให้ช่างเข้ามาส่งให้นะครับโดยเฉพาะเหมือนคันนี้นะครับ LW201K ส่งมอบเมื่อวาน วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลาประมาณ 7:49 นาทีนะครับก็ เมื่อวานผมติดภารกิจส่ง รถ รุ่น XC 958 ที่ ทุ่งสง ชมาย นครศรีธรรมราชนะครับก็ส่งให้หจก.นครกุล ที่นำไปรับงาน รับเหมารับจ้างรับตักเป็นคิวอยู่ในโรงปูนขนาดใหญ่พื้นที่ทุ่งสงนะครับก็ขอบคุณ พี่โสพลและก็น้องอาร์มมากที่เลือกรถตักของเรานะครับพอดีผมติดคิวก่อนนะครับคิวนี้เป็นคิวที่2วันนี้ก็เลยมา ถ่ายคลิปให้นะครับก็ท่านใดสนใจหินดินทราย ติดต่อมาที่ท่าทรายโชคมีทรัพย์ เบอร์โทร 082-137-3809 นะครับติดต่อน้องแม็กหรือ น้องฝนได้เลยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่นะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจรถตักหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG ที่เป็นโลโก้ XCMG อย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็ที่นี่ อยู่ใกล้กับสำนักงาน ของบริษัทเราเช่นกันนะครับเราบริษัทตั้งอยู่ที่อำเภอนาตวี จังหวัด สงขลานะครับและก็ออฟฟิศอีกจุดก็อยู่ติดกับคลอง1อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเช่นกันนะครับแล้วก็แต่ที่รถคันนี้มาเมื่อวาน มาจากบางละมุงชลบุรีครับรถทุกคัน ลงท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังและก็ จะจอดอยู่ที่บางละมุงชลบุรี นะครับก็ติดกับทางด่วนพิเศษ กรุงเทพ มาบตาพุธประมาณนั้นนะครับอยู่ด้านขวามือถ้ามาจากกรุงเทพก็สังเกตถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมเครื่องจักรใหญ่ได้ แต่หากท่านใดสนใจจะซื้อรถกับผมเครื่องจักรใหญ่กับผมก็โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0864914246 เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ติดต่อมาได้นะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปขอฝาก ลานทราย ลานหินดินทรายนะครับของ น้องแม็กนะครับน้องฝน โชคมีทรัพย์ ท่าทรายโชคมีทรัพย์นะครับพื้นที่ สามแยกโคกเมา รู้สึกตรงนี้จะติดก้ำกึ่งกับรัตภูมิหรือหาดใหญ่อยู่ก็ขอบคุณ น้องแม็กซ์นะก็น้องฝนนะครับที่เลือกรถตักของ XCMG รุ่น LW200K มาใช้ในธุรกิจก่อนจากนี้น้องก็เช่าอยู่รถอยู่นะครับก็มาส่งให้เมื่อวานขอบคุณเป็นอย่างยิ่งคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ในคลิปขอบคุณมากครับผม ล็อกแล้วครับพอดีมาช่วงเย็นแล้วนะครับ